สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้วันก็จะมารีวิวเกมนะคะที่ฮอตที่สุดแล้วก็มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยกับเกมนี้เลยค่ะ Dance Now นะคะ Dance Now นี่เอง ซึ่งตอนนี้กำลังติดอยู่มากค่ะ ว่างอยู่ก็จะเล่นนะคะ ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดว่าเข้ามาเนี่ย ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่หน้านี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้วันก็จะใส่รูปโปรไฟล์ตัวเองไปเนาะ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่เป็น Dory Girl ดูเป็นผู้หญิงบ่ะตุ๊กตาน่ารักน่ารัก <laughs> แล้วก็ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีโหมดนี้สาวๆต้องชอบอย่างแน่นอนค่ะ เป็นเข้าไปที่ร้านค้านะคะ แล้วก็ทำการแต่งตัวสาวๆ นี่ไงเขาก็จะมีให้แต่งตัว นะคะ อย่างของวันเนี่ยวันแต่งมาแล้ว มีปีก มีแบบอ c เซสซอรี่เสื้อผ้านะคะกางเกงรองเท้า วิ้งวิ้งกันไปนะคะเนี่ยอย่างใครที่ชอบแบบร็อกร็อกเนาะสาวชาวร็อกก็มีเลย นี่สาวร็อก <laughs> ก็เข้ามาช้อปปิ้งแต่งตัวกันได้นะคะ โดยใช้แบบเพชรมูลค่าของเราเนี่ยช้อปปิ้งซื้อไปว่าก็ดูราคาค่ะว่าเท่าไหร่บ้าง เนี่ยมีหลายอย่างนี่มีอุปกรณ์มีหมีน้อยนี่ด้วยน่ารักมากเลย ดูดี <laughs> คือมันเยอะแยะไปหมดนะคะเพลินไปในตัวเลยคือกว่าจะเข้าไปเล่นกว่าจะไป dance สู้กับคนอื่นได้นี่ก็นานเลยนะคะ พอแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็นี่ของวันคือแต่งเป็นแบบนี้นะ เรายังอยากเป็นนางฟ้าอยู่ เราก็นี่เลยค่ะ start เดี๋ยววันจะเข้าไปให้ดูนะคะ ก็คือเข้าไปเล่นเกมมันเอง อยากจะไป dance กับเพื่อนๆ คือในเนี้ยเขาสามารถแชทพูดคุยได้เหมือนกัน แล้วก็มีเป็นแบบแต่งงานกันด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นชายหญิง มีแต่งเป็นแบบหญิงหญิงชายชายก็ได้เหมือนกันนะคะ ฉากก็จะน่ารักน่ารักเนาะ นี่อย่างนี้ก็จะมีคนมาชวนนะคะ ยังฉันยังไม่พร้อม ฉันอยาก ไปสู่ดาราอยู่ อันนี้ก็จะเป็นโหมดแบบเล่นง่ายๆ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะคะ ก็จะเป็นนี่วันเล่นจนถึงอันนี้แหละ อ่ะเข้าอันนี้ต่อ นี่ ค่ะพร้อมไหม พร้อมไหม เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะคะ ก็คือดาวน์โหลดไปง่ายๆแค่นี้แหละ ก็อยากจะชวนให้ทุกคนมาเล่นกันนะคะ เดี๋ยวปิดท้ายเล่นให้ดูเนาะเป็นยังไง ไม่รู้จะแพ้จะชนะ <laughs> นะคะรอดาวน์โหลดอยู่นะ โหลดเล่นกันเยอะๆนะคะ Dance Now ค่ะ นี่ Battle ไปละไปสู้ก่อน